สวัสดีค่ะนิสิตเดี๋ยวอาจารย์จะมา บรรยายเนาะในเชิงปฏิบัติการนั่นแหละนะคะในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอแชร์หน้าจอเนาะอาจารย์ทำการ record เนาะรายละเอียดนะคะส่วนหนึ่งไว้ให้นิสิตได้ทำการศึกษาในอนาคตเนาะคราวนี้ ในส่วนของรายละเอียดนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7เนี่ยเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายนะคะของรายวิชาการจัดการงานบริการส่วนหน้าเนาะซึ่งพวกเราเนี่ยทำการศึกษาเนาะอยู่ในขณะปัจจุบันนี้นะคะใน ภาคการศึกษาปกติเนาะคราวนี้ในหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายเนี่ยก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 พูดถึงเรื่องของการจัดการมาตรฐาน และคุณภาพการปฏิบัติงานของแผนกบริการส่วนหน้า และการฝึกอบรมพนักงานของแผนกบริการส่วนหน้านะคะคราวนี้อาจารย์อธิบายก่อนเนาะในส่วนของการฝึกอบรมของพนักงานนะแผนกบริการส่วนหน้าเนี่ยนะคะมันก็จะไปเกี่ยวข้องกันกับในส่วนของแผนกทรัพยากรมนุษย์นะคะหรือว่าเป็นแผนก Human Resource Division หรือว่า Human Resource Department นะคะในแต่ละโรงแรมก็จะมีชื่อนะในการเรียกแผนกนะในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ หรือว่าแผนกบุคคลหรือฝ่ายบุคคลและทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะคะแตกต่างกันบางที่ก็จะมีในเรื่องของ Human Resource Management and ค่ะ Human Resource Management นะ and Culture นะคะพวกนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะหรือว่าเป็น Human Resource โดยปกติเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับนะของแต่ละสถานประกอบการเนาะ คราวนี้อาจารย์ตัดภาพมาเรื่องของการฝึกอบรมพนักงานของแผนกบริการส่วนหน้านิดหนึ่งอาจารย์คงไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายเนาะประเด็นก็คือว่ามันมีเนื้อหาส่วนหนึ่งที่นิสิตเนี่ยนะคะทำการศึกษามาก่อนนะในส่วนของ ในเรื่องของวิชา HR เนาะก็คือเรื่องของการฝึกอบรมพนักงานค่ะ ในส่วนของการฝึกอบรมพนักงานเนี่ยนะคะในส่วนของแผนกบริการส่วนหน้าเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าเป็นสถานประกอบการซึ่งเป็นลักษณะของสถานประกอบการแบบเอกชนนะคะดังนั้นเวลาที่เราจะฝึกอบรมพนักงานครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ประเด็นสำคัญเนี่ยนะคะมันก็จะมาจากเรื่องของนะการประเมินผลนะ คุณภาพการปฏิบัติงานนะคุณภาพของการให้บริการของพนักงานในแต่ละคนในแผนกบริการส่วนหน้า ซึ่งมันก็จะเกี่ยวเนื่องกันกับเนื้อหาที่นิสิตกำลังจะเรียนอยู่ณขณะปัจจุบันนี้นะคะ เวลาที่มีแขกนะมาเข้าพักค่ะในห้องพักของโรงแรม ก็จะมีโรงแรมนะคะก็จะมีแบบประเมินให้กับลูกค้าเนี่ยนะคะได้ทำการประเมินผลนะว่าลูกค้ามีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนในการให้บริการของ แต่ละแผนกเนาะแล้วก็ในส่วนของในส่วนงานของแผนกบริการส่วนหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีนะเอกสารเนาะก็จะเป็นแบบประเมินผล ซึ่งแบบประเมินผลส่วนมากที่ใช้ในโรงแรมจะมีข้อคำถามที่ ตรงชัดเนาะจะไม่เป็นข้อคำถามที่เยินเยอะนะคะพออ่านเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะติ๊กข้อคำถามนั้นได้เลยเนาะ ซึ่งผลนะจากการประเมินนะความพึงพอใจนะคะมันก็จะสะท้อนถึงเรื่องของคุณภาพการให้บริการเนาะของพนักงานนะคะในแผนกบริการส่วนหน้านะคะหรือแม้กระทั่งพนักงานในแผนกอื่นๆก็ตามใน โรงแรมเนาะในรีสอร์ทนะคะนะลักษณะจะเป็นภาพแบบนี้ค่ะดังนั้นเวลาที่ผลการประเมินเนี่ยมันมีผลการประเมินในเลเวลที่มันค่อนข้างที่จะอยู่ประมาณสักต่ำๆนิดนึงค่อนข้างได้ผลการประเมินในค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรเนี่ยนะคะในแต่ละแผนกงานเนี่ยนะแม้กระทั่งเรื่องของการคอมเมนต์นะใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ผ่าน แพลตฟอร์มของเอเจนซี่ไม่ว่าจะเป็น Agoda Expedia พวกนี้นะคะ Hotel.com หรือทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะคะแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆเนาะที่อาจารย์เคยอธิบายไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็จะมีนะในส่วนนี้นะคะเวลาที่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในการ รับจองห้องพักเนาะซึ่งการรับจองห้องพักเนี่ยค่ะเขาก็จะจองผ่านนะเอเจนซี่ที่เป็นลักษณะของ อินเทอร์เน็ตค่ะจองผ่านออนไลน์เข้ามานะอีกส่วนหนึ่ง ถ้าในกรณีที่จองผ่านออนไลน์ก็จะมีแบบสอบถามค่ะซึ่งเป็นแบบสอบถามออนไลน์เข้ามาให้ลูกค้าในการให้ลูกค้าได้ทำการประเมินผล ค่ะการให้บริการนะกลับมาแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าที่ไม่ได้จองห้องพักแบบออนไลน์นะคะเข้ามาจองห้องพักนะโดยวิธีการ โทรศัพท์นะเข้ามาจองห้องพักค่ะหรือแม้กระทั่งการ walk in นะคะหรือว่าการมาแบบเป็นกรุ๊ปทัวร์อะไรพวกนี้นะคะเวลาที่จะมีการประเมินผลเนี่ยค่ะส่วนมากเราจะใช้เรื่องของแบบประเมินซึ่งยังเป็น paper อยู่ในบางส่วนค่ะ สิ่งหนึ่งที่โรงแรมส่วนมากเนี่ยใช้แบบประเมินที่เป็น paper แล้วขนาดไม่ได้ใหญ่มากก็คือครึ่งกระดาษ A4 เนาะที่เขาใช้ paper ลักษณะแบบนั้นเนี่ยนะคะอาจารย์อธิบายก่อนว่าเวลาที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยนะคะหรือว่าแขกเข้ามาใช้บริการเนี่ยความยากในการที่ต้องเก็บข้อมูลเนี่ยเราอย่าลืมว่าลูกค้าเนี่ยค่ะก็คือ คนที่มีความสำคัญมากๆค่ะสำหรับ การบริหารจัดการงานของเรานะคะแล้วก็เรื่องของการได้มาซึ่งรายได้เนาะดังนั้นเราจะไปบังคับลูกค้าให้มาตอบแบบประเมินไม่ได้เห็นไหมภาพมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะดังนั้นถ้าส่งแบบประเมินผ่านลิงก์ออนไลน์ไปนะส่วนมากเนาะ เปอร์เซ็นต์ในการที่ลูกค้าเนี่ยจะตอบลิงก์ออนไลน์กลับมานี่น้อยนะคะน้อยน้อยมากๆเนาะแม้กระทั่งการที่เราทำสแกน QR code ให้ลูกค้าสแกน บางทีลูกค้าไม่สแกนนะก็ได้เนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการบังคับให้ลูกค้าจะต้องมานั่งสแกนค่ะแล้วลูกค้าเนี่ยถ้าในกรณีที่รู้สึกว่าอึดอัดปุ๊บนะทำไมถึงจะต้องให้ฉันมาสแกนอย่างนี้อย่างนี้นะลูกค้าก็จะ reply นะก็เกิดการคอมเมนต์นะในเชิงลบกลับมาก็ได้ค่ะดังนั้นสิ่งที่มันจะเป็นตัว soft ที่สุดเนาะในการที่เราจะต้องประเมินคุณภาพการปฏิบัติงานของแผนกบริการส่วนหน้าเนี่ยนะคะที่ soft มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่เขาเนี่ยทำแบบประเมินเป็นลักษณะของเครื่องกระดาษ A4 และเวลาที่ให้บริการลูกค้าในแผนกบริการส่วนหน้าที่หน้าเคาน์เตอร์เสร็จปุ๊บเขาก็จะขอความอนุเคราะห์ลูกค้าในการประเมินผลการปฏิบัติงานของแผนก แล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติงานนะในส่วนของแผนกงานอื่นๆนะคะที่ลูกค้าใช้บริการอยู่ อันนี้ก็จะเป็นภาพ คราวนี้เกี่ยวเนื่องกับการฝึกอบรมของพนักงานแผนกบริการส่วนหน้าอย่างไรค่ะสิ่งสำคัญก็คือว่าเวลาที่ได้รับผลการประเมินเนี่ยมันค่อนข้างต่ำหรือว่าอยู่ในลักษณะของกลางๆพวกนี้นะคะ ระดับของการประเมินเนี่ยมันจะบ่งชี้นะถึงความพึงพอใจ และบ่งชี้ถึงประสิทธิภาพการทำงานของเราด้วยนะคะ มันเป็นผลโดยตรงนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกระจก เป็นเหมือนกระจกส่องการทำงานของเรานะ การให้บริการเนี่ยนะคะ งานบริการมีทั้งคนที่ติและคนที่ชม ติเพื่อก่อเนี่ยมันก็คือการพัฒนานะแล้วก็เข้าสู่การอบรม ถ้าในกรณีที่เขาบอกอันควรที่จะอยู่ควรที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาดังต่อไปนี้นะ พอหัวหน้างานเนาะหรือว่า manager เนี่ยนะคะในแต่ละแผนกงานนะโดยเฉพาะแผนก FO ของเราซึ่งเรียนในหลายๆวิชาเนี่ยเนาะเวลาที่เขาตรวจสอบปุ๊บมีคอมเมนต์เข้ามานะคะมีการให้นะข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเข้ามาปุ๊บเขาจะบอกโอเคใครที่เข้างานในการนี้การนี้การนี้นะเขาก็ไปตรวจสอบ เสร็จแล้วก็มีตารางในการฝึกอบรมพนักงานค่ะตารางในการฝึกอบรมพนักงานเนี่ยนะคะ มีทั้ง HR ค่ะก็คือในส่วนของแผนกนะทรัพยากรมนุษย์ค่ะหรือว่าแผนกบุคคลที่เข้ามาดูแลพวกเราด้วยในส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็มาจากในส่วนของ manager นะคะก็คือผู้จัดการในแต่ละแผนกค่ะพิจารณาตารางนะในการฝึกอบรม คราวนี้ด้วยความที่เราเป็นสถานประกอบการนะคะการฝึกอบรมพนักงานจะทำเป็นลักษณะเหมือนภาครัฐไม่ได้ ไม่ใช่แบบโอเคฉันเป็นแผนกบริการส่วนหน้าจะปิดแผนกเลย แล้วก็ไปอบรม อันนี้ทำไม่ได้นะคะนะอย่าลืมว่าการให้บริการเนี่ยเราต้องทำงาน 24 ชั่วโมงต้องเป็น non stop service เนาะคราวนี้คำว่า non stop service คือ non stop จริงๆ ของคนที่ทำงานในโรงแรมนะก็จะมีการเข้ากะเข้าชิฟงานค่ะดังนั้นเวลาที่จะฝึกอบรมพนักงานเมื่อมีตารางนะในการฝึกอบรมพนักงานชัดเจนปุ๊บพนักงานก็จะทราบนะแผนทราบการบริหารจัดการชีวิตของตัวเองนะคะมันก็จะง่ายกับการบริหารจัดการในส่วนนี้ ดังนั้นส่วนสำคัญในเรื่องของการที่ต้องฝึกอบรมเนี่ยนะคะขาหนึ่งมาจากเรื่องของการประเมิน ผลการให้บริการนะซึ่งลูกค้าเนี่ยประเมินผลการให้บริการของเรานะมันก็จะเป็นผลโดยตรง ถ้าลูกค้าโอเคนะชื่นชมยินดีอ่ะชื่อเราติดเข้าไปอยู่ใน rank ของเรื่องของระบบออนไลน์ระบบโซเชียลปุ๊บโอเคชื่นใจได้ว่าถ้าฉันจะไปทำงานที่อื่นๆเนี่ยค่ะเรื่องของภาพในเชิงประจักษ์เนี่ยนะคะในระบบออนไลน์มันก็จะมีชื่อเราขึ้นมา มันทำให้มันเป็นการการันตีเรื่องของคุณภาพการทำงานของเราในเชิงประจักษ์ได้ด้วยค่ะอ่ะคราวนี้ตัดภาพมาเนาะ ในเรื่องของการจัดการมาตรฐานและคุณภาพการปฏิบัติงานของแผนกบริการส่วนหน้าการจัดการมาตรฐานคืออะไร เวลาที่เราทำงานก็จะมีระดับมาตรฐานของการให้บริการค่ะซึ่งในคลาสของเราที่อาจารย์จะพูดถึงเนี่ยค่ะอาจารย์พูดถึงคุณภาพของการปฏิบัติงานของแผนกบริการส่วนหน้า ซึ่งสะท้อนโดยวิธีการประเมินผลค่ะโดยใช้แบบสอบถามค่ะแบบสอบถามเนี่ยนะคะประเมินตอนไหนก็คือแบบสอบถามมี2ส่วนเนาะส่วนที่เป็นหน้าเคาน์เตอร์นะคะของแผนกบริการส่วนหน้าค่ะซึ่งทางพนักงานเนี่ยจะเป็นคนยื่นให้กับลูกค้า อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น เรื่องของแบบสอบถามที่อยู่ในห้องพักค่ะเขาก็จะใส่รายละเอียดมาให้ค่ะ เผื่อลูกค้าเนี่ยทำการประเมินค่ะแล้วก็ ให้ข้อคอมเมนต์กลับมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือวิธีการนะคุณภาพในการปฏิบัติงาน คราวนี้ช่วงหลังๆการก็จะมีระบบการสร้างแบบสอบถามออนไลน์ขึ้นมานะคะแบบสอบถามออนไลน์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะตอบหรือไม่ตอบก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ขึ้นอยู่กับเทคนิคของในส่วนของแผนก operation ด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยจะติดตามลูกค้าอะไรยังไงได้บ้างเนาะคราวนี้ในส่วนของเนื้อหานะที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจารย์จะเน้นย้ำในเรื่องของการที่เราถ้าในกรณีที่เป็นแบบสอบถามออนไลน์นะคะแบบสอบถามออนไลน์เนี่ยนะคะ เราสามารถใช้ Google Form ในการสร้างแบบสอบถามขึ้นมาได้นะพอสร้างแบบสอบถามขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บนะใน Google Form เขาก็จะมีวิธีการในการ เราสร้างนะ Google Form ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเวลาที่เขาประเมินผลมันก็จะมีทั้งกราฟนะคะ และทั้งสถิตินะซึ่งเป็นสถิติพื้นฐานที่เราสามารถที่ดูได้นะคะแต่คราวนี้ถ้าในกรณีที่ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ตอบผ่านระบบออนไลน์มา คือเขาประเมินนะผ่าน paper มา สิ่งสำคัญนะคะใน1 paper เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดรายละเอียดแป๊บหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ อาจารย์ขอดึงก่อนนะ สิ่งสำคัญในระบบ paper เนาะเราก็จะเห็นตัวนี้นะคะ อาจารย์พูดเชื่อมต่อเนาะจากหน่วยการเรียนรู้ที่5ค่ะพูดถึงเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะกับการสื่อสารนะภาษาต่างประเทศกับการสื่อสารในแผนกบริการส่วนหน้า ดังนั้นเรื่องของ customer satisfaction ก็คือความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยนะคะ มันจะมาจากเรื่องของการประเมินผลนะคราวนี้การประเมินผลเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายระดับเนาะอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการประเมินผลซึ่งต่อยอดมาจากอันเดิมนะคะแป๊บหนึ่งเนาะการต่อยอดมาจากอันเดิมเนี่ยดูได้จากอะไรนะคะอ่ะดูจากยกตัวอย่างเนาะจากแบบสอบถามเนี่ยนะคะเขาจะมีแบบสอบถามเนาะที่ พูดถึงเรื่องของคุณภาพของการบริการนะเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าค่ะว่าลูกค้ามีความพึงพอใจในการให้บริการเนี่ยนะคะของโรงแรมเนี่ยนะคะโดยภาพรวมมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเวลาที่เราดูเนาะ reception เนี่ยนะคะเรื่องของแผนกต้อนรับเนี่ยนะก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะของการประเมินนะ ในส่วนของภาพค่ะภาพใหญ่นะของทางโรงแรม ดังนั้นเวลาที่เราจะเอาผลประเมินเราก็จะเอาข้อนี้นะคะเรื่องของ reception กับ courtesy แล้วก็ efficiency เรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงาน และไมตรีจิตมิตรภาพและทั้งหลายทั้งมวลนะคะของพนักงานนะเข้ามาเป็นส่วนประกอบในการพิจารณาการประเมินผลว่าเราต้องพัฒนาในส่วนไหนอะไรยังไงบ้างเนาะอ่ะคราวนี้ ในแบบสอบถามเนี่ยนะคะอาจารย์จะยกมานะจากเนื้อหาที่พวกเราเรียนมาก่อนหน้านี้ซึ่งจะเป็นแบบสอบถามซึ่งเป็นแบบสอบถามรวม ถ้าเราจะเห็นก็จะมีทั้ง reception ก็คือความคิดเห็นในเรื่องของการบริการ คราวนี้การบริการเนี่ยนะคะ ในแบบสอบถามที่นิสิตเห็นตัวนี้นะคะเขาจะแยกการบริการเป็น 2 ส่วนก็คือ reception ก็คือในแผนกต้อนรับส่วนหน้า แล้วก็ในเรื่องของ rooms นะคะ rooms คือเรื่องของอะไรก็คือเรื่องของ แผนกแม่บ้านค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการถามนะความคิดเห็นในเรื่องของแผนกอาหารและเครื่องดื่มค่ะก็คือ food and drinks ค่ะคราวนี้แผนกอาหารและเครื่องดื่มเขาจะแบ่งเป็น2ส่วนเนาะก็คือเรื่องของการให้บริการอาหารเช้าที่เป็นลักษณะของบุฟเฟ่ต์แล้วก็ในเรื่องของรีสอร์ทนะคะก็คือ เรื่องของรีสอร์ทเนาะก็คือเรื่องของภัตตาคารค่ะมี2ส่วนเนาะคราวนี้แต่ละส่วนก็จะมีข้อคำถามย่อยนี่เราเอาทำความเข้าใจเรื่องของแบบสอบถามก่อนเนาะคราวนี้หน้าจริงๆเนี่ยนะคะเวลาที่เขาจะตอบเนี่ยเขาจะติ๊กให้นิสิตเลยว่าเขาจะติ๊กให้พนักงานว่าโอเคอันนี้ very good อันนี้ good อันนี้ poor อันนี้ very poor นะคะเวลาที่ได้ข้อคำถามเนี่ยนะคะได้ ข้อมูลนะจากการติ๊กมาปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็ต้องมาแทนค่านะคะด้วยตัวเลขนะเวลาที่เราจะมาใช้โปรแกรมเนาะในการที่ต้องแทนค่าเนี่ยอาจารย์จะใช้โปรแกรม Excel for Statistics ฟังดีนะเป็นโปรแกรมเนี่ยที่ใช้ได้ around the world ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะการคำนวณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิมพ์งานโดยปกติหรือแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินบัญชีค่ะเรื่องของการคำนวณทางสถิติระเบียบวิธีวิจัยเราใช้เรื่องของ Excel for Stat หนึ่งเดียวแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งหมดค่ะหลายคนบอกอาจารย์ใช้ SPSS ได้ไหมได้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะใช้เลือกใช้อะไรค่ะแต่ SPSS ไม่สามารถที่จะสร้างเป็นกราฟที่สวยงามขึ้นมาได้เพราะ SPSS มันจะได้กราฟแค่สีเทากับสีเหลือง แล้วข้อจำกัดในการใช้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะดังนั้นอาจารย์เลยตัดภาพเนาะ คือว่าพูดง่ายๆแหละค่ะก็เลยใช้เป็นลักษณะของ Excel for Statistics ค่ะซึ่งหลายๆมหาวิทยาลัยชั้นนำนะของประเทศไทยและที่ต่างประเทศเขาก็ใช้ในโมเดลเดียวกันนี้ค่ะคราวนี้ตัดภาพมานะพูดถึงเรื่องของแบบสอบถามของเราก่อนค่ะ เวลาที่เรามาทำความเข้าใจเนาะแบบสอบถามเนี่ยนะคะที่พูดถึงเรื่องการบริการเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย2หัวข้อใหญ่ก็คือเรื่องของพนักงานของแผนกบริการส่วนหน้าค่ะอันที่2ในเรื่องของห้องพักเนาะว่าการบริการของห้องพักเป็นยังไงซึ่งในส่วนของแผนกบริการส่วนหน้าก็จะมีข้อคำถามใหญ่อยู่ทั้งหมด2ข้อคำถามเห็นไหมเวลาที่เขาตั้งข้อคำถามเขาตั้งแค่ง่ายๆธรรมดานะคะแล้วก็ชัดเจนและตรงประเด็นนะอันที่1ก็ถามว่า courtesy เป็นยังไงบ้างค่ะในเรื่องของการให้บริการลูกค้าเนี่ยนะคะของแผนกบริการส่วนหน้าเป็นอย่างไรนะอันที่2นะในเรื่องของ efficiency ประสิทธิภาพนะคะในการบริหารจัดการเนี่ยนะคะจะต้องบริหารจัดการอย่างไรค่ะแล้วก็เรื่องของห้องพักเนาะห้องพักเนี่ยมันมีความสะอาดมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายนะของการเข้าใช้บริการในห้องพักเป็นอย่างไรค่ะคราวนี้สเกลที่เห็นเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4สเกลในการตอบคำถามก็คือ very poor poor good แล้วก็ very good มันอยู่แค่4สเกลซึ่งเป็นสเกลที่หยาบมากค่ะคราวนี้เราก็เลยปรับนะจากสเกลที่เป็น4สเกลนี้นะคะมาเป็นสเกล5สเกลเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าสู่ระบบของ Excel for Statistics อีกทีหนึ่งเนาะคราวนี้ในส่วนของข้อคำถามถัดมาค่ะเป็นข้อคำถามในเรื่องของ food and drink นะคะพูดถึงเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มก็จะมีข้อคำถามย่อยอยู่ทั้งหมด2ข้อคำถามใหญ่เนาะก็คือข้อคำถามย่อยของด้านของอาหารและเครื่องดื่มค่ะก็คือเรื่องของบุฟเฟ่อาหารเช้านะที่เป็นบุฟเฟ่นะคะอันที่2ก็คือเรื่องของภัตตาคารค่ะ ซึ่งอาหารเช้าที่เป็นลักษณะของบุฟเฟ่เนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของคุณภาพการบริการ มีเรื่องของความหลากหลาย มีเรื่องของประสิทธิภาพในการให้บริการนะของพนักงานค่ะ ส่วนเรื่องของภัตตาคารก็เหมือนกันนะคะภัตตาคารก็จะมีเรื่องของคุณภาพของการให้บริการ เรื่องของความหลากหลายเนาะ ของการให้บริการนะคะ แล้วก็เรื่องของ staff efficiency ก็เหมือนกันค่ะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น1นะของแบบสอบถาม คราวนี้ ในความเป็นจริงเนาะในเรื่องของแบบสอบถามเนี่ยเขาจะมี ข้อคำถามก็จะมีส่วนแรก อันนี้เขาเรียกว่าส่วนที่2นะคะส่วนแรกก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของลักษณะทางประชากรศาสตร์ ลักษณะทางประชากรศาสตร์จะมีเรื่องของอะไรบ้างก็คือลักษณะโดยปกติของมนุษย์ทั่วไปค่ะ ก็จะมีเพศอายุอาชีพระดับการศึกษาเนาะพวกนี้นะคะรายได้เฉลี่ยต่อเดือนทำไมก็ถึงต้องมีเรื่องของเพศอายุอาชีพระดับการศึกษา แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อเดือน ถ้าเป็นแบบสอบถามนะจริงๆค่ะ เวลาที่เราจะต้องมาเก็บข้อมูลสำหรับคนที่เข้ามาใช้บริการในโรงแรมรีสอร์ทเพื่อที่เป็นสถิติในการ forecast ก็คือการพยากรณ์นะ คนนี้จะเข้าพักว่าเขามีเนี่ยศักยภาพนะในการจับจ่ายใช้สอยมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นส่วนที่ 1 ก็คือแบบสอบถามส่วนที่ 1 เรื่องของเพศอายุอาชีพเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญค่ะ ซึ่งหน้านี้นะนิสิตจะไม่เห็นเลยนะคะ เพราะเขาไม่ได้ใส่ในส่วนที่ 1 มาให้เนาะดังนั้นเนี่ยนะเวลาที่เรามาทำคู่มืออาจารย์เปิดให้ดูนะว่าคู่มือเวลาที่เขาจะต้องดึงข้อมูลเนี่ยเขาดึงยังไงค่ะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูว่าเวลาที่เราจะใช้โปรแกรม Excel for Statistics เนี่ยเราต้องดึงอะไรมาก่อนนะคราวนี้อาจารย์ขอเปิดค่ะลิงก์เนาะอาจารย์ได้ส่งลิงก์เข้าไปให้นิสิตหมดแล้วค่ะ คราวนี้เราก็มาเริ่มจากการดึงไฟล์เนาะนะนิสิตจะกดที่แชร์ไม่ได้นะคะเพราะอาจารย์ไม่ได้แชร์ให้ใครนะคราวนี้วิธีการเนาะก็คือเราใช้วิธีการดึงไฟล์ออกมานะคะคลิกที่คำว่าไฟล์แล้วก็เลื่อนมาที่ดาวน์โหลดค่ะแล้วก็เลื่อนมาที่ Microsoft Excel ค่ะ เสร็จแล้วก็ Open File ค่ะ ก็คือเปิดไฟล์ขึ้นมาเนาะ สักครู่เนาะ แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วมาคลิกค่ะที่คำว่าเปิดใช้งานการแก้ไขนะอันนี้เป็นคู่มือนะคะที่เราสามารถเอาไปใช้เนาะในรายวิชาอื่นหรือแม้กระทั่งเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งในอนาคตนะคะซึ่งเราจะต้องเอาไปใช้ในการทำงานเนาะ ในแต่ละแผนกเนี่ยนะเวลาที่เราจะประเมินผลเนี่ยก็จะมี1คน2คนค่ะเป็น1ชีวิตหรือ2ชีวิต ที่จะต้องใช้องค์ความรู้นะในเรื่องของการประเมินผลเหล่านี้ค่ะเขาจะเป็นคนไปคีย์ข้อมูลเข้าไปในระบบค่ะยกตัวอย่างเนาะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะอาจารย์พูดไปนะในเรื่องของหน้านี้ค่ะก็จะมีเรื่องของแบบนะประเมินผลขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ก็จะมีหน้านี้นะคะเวลาที่ลูกค้าติ๊กให้เรานะหน้างานเนี่ยนะคะติ๊ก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 หน้างานพวกนี้นะคะเราจะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ได้ไงในเมื่อมันมีเฉพาะ very poor poor good แล้วก็ very good อาจารย์บอกไปแล้วเนาะ ทุกอย่างในการวิเคราะห์ทางสถิติมันจะต้องเป็นตัวเลขค่ะคราวนี้พอจะเป็นตัวเลขเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเขาก็จะมีคู่มือ นะการประเมินผลขึ้นมา เวลาที่เราเอาไปใช้นะคะไปประยุกต์ใช้หรือว่าเธอจะต้องไปเป็นส่วนของฝ่ายงาน Data Analysis นะของ FO เนี่ยนะคะนี่นะประเด็นสำคัญก็คือเราต้องเปลี่ยนตัวนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อของตัวนี้ใหม่ค่ะ ก็จะเป็นชื่อของแผนกเรา คราวนี้อันนี้เป็นส่วนที่1นะคะของแบบสอบถาม ซึ่งใน